สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมิถุนในปี 2565 ในคลิปนี้เราจะมาอ่านภาพรวมของชาวมิถุนในปี 2565 ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนอ่านดวงขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะเป็นกำลังใจมากๆขอบคุณจริงๆส่วนเรื่องการอ่านดวงอย่างที่เคยบอกไปนะว่าเป็นการอ่านในภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยว่าสอดรับกับดาวที่จรในขณะนี้หรือเปล่าถ้าพื้นเดิมของคุณดีเวลาดาวจรมาดีคุณก็จะดีอะรู้สึกดีมากแต่ว่าถ้าพื้นดวงเดิมไม่ดีดาวจรมาดีคุณก็อาจจะรู้สึกดีน้อยหรือไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนจนถึง 14 กรกฎาคม แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลักษณ์อยู่ที่มิถุนอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในปี 2565 ต้องถือว่าเป็นปีแห่งความรุ่งเรืองของชาวมิถุนเป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งของคุณ ในเรื่องของการงาน ช่วงต้นปีดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานยังจรอยู่ในภพสุภะการงานก็มีความ เจริญรุ่งเรืองนะมีความก้าวหน้าผลงานจะออกมาดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง วันที่ 30 มีนาดาวราหูเจ้าเรือนสุภะจรเข้าภพราภะราหูในราศีเมษเรียกดาวยงยศนะให้คุณทางด้านชื่อเสียงบารมีเกียรติยศเพราะฉะนั้นชาวมิถุนจะประสบความสำเร็จมากคุณจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองอย่างน้อยก็เป็นที่ยอมรับในแวดวงสังคมของคุณ ผู้ใหญ่สนับสนุนผู้ใหญ่ให้โอกาส มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นเกินกว่าที่คุณคาดหมายคุณที่ตั้งเป้าหมายให้ชีวิตคุณจะบรรลุเป้าหมายนั้นและอยากให้คุณขยับเป้าหมายในชีวิตให้สูงขึ้นเพื่อที่คุณจะได้บรรลุเป้าหมายที่มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะจะดีมากถ้าคุณกล้าที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆค้นหาเส้นทางใหม่ๆวันที่ 8 เมษายนดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานจรเป็นเกษตรในภพการงาน มั่นคงเข้มแข็งมาก ส่งผลให้คุณจะประสบความสำเร็จในกิจการงานที่ทำบางท่านนี่อาจจะขยับมีธุรกิจการงานเป็นของตัวเองนะยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศงานทางไกลงานออนไลน์สื่อโซเชียลสื่อสังคมต่างๆมีความสำเร็จดีคุณที่ทำงานประจำมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานที่มีความสำคัญมีบทบาทมากขึ้น หรือคุณอาจจะเดินทางไกลไปศึกษาดูงานดาวพฤหัสเป็นดาวความรู้คุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ เหมาะที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น น้องๆที่กำลังเรียนนะจะสอบเรียนต่อหรือว่าคุณที่กำลังลุ้นจบการศึกษาสมดังใจหวังสมดังใจปรารถนาแน่นอน จังหวะเรื่องงานที่จะติดขัดอยู่บ้างก็คือช่วงกรกฎาคมจนถึงพฤศจิกาโดยประมาณนะเพราะว่าช่วงนั้นพฤหัสจะพักองศา แต่ว่า ยังพักอยู่ในบ้านของตัวเองก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายร้ายแรงมากรายละเอียดเดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปรายเดือนเนาะเรื่องงานดูดาวที่ตั้งรับที่ราศีมีนด้วยนะว่ามีดาวที่เป็นมิตรเป็นศัตรูกับดาวพฤหัสอยู่หรือเปล่าดาวที่เป็นมิตรก็เช่นอาทิตย์ดาวศุกร์หรือแม้แต่ดาวพฤหัสเองนะถ้ามีดาวที่เป็นมิตรคู่มิตรอยู่เนี่ยการงานคุณก็จะราบรื่นมีคนสนับสนุนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าถ้ามีดาวที่เป็นศัตรูอยู่เช่นดาวเสาร์หรือแม้กระทั่งราหูเองเงี้ย คือสำเร็จยังสำเร็จอยู่เพราะว่าดาวการงานคุณเป็นเกษตรนะสำเร็จแน่นอนเพียงแต่ถ้ามีดาวที่เป็นคู่ศัตรูอยู่เนี่ยก่อนที่คุณจะสำเร็จอ่ะคุณอาจจะต้องเหนื่อยต้องหนักต้องแก้ปัญหาต้องมีวิบากกรรมวิบากเวรให้เหนื่อยหนักๆก่อนเนี่ยถึงจะสำเร็จนะส่วนคุณที่ตกงานอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้งานที่มั่นคงแล้วก็ได้งานที่ทำได้นานเพราะฉะนั้นรีบหางานเลย ในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณมีโอกาสดีมาตั้งแต่ต้นปีดาวพฤหัสที่จรในภพสุภะทำให้มีโอกาสดีเรื่องของการเงินผู้ใหญ่สนับสนุนวันที่30มีนาดาวราหูในภพลาภะราหูเป็นดาวที่ให้คุณแบบฟลุกๆนะเพราะฉะนั้นคุณจะได้อะไรแบบฟลุกๆมีโชคจากการเสี่ยงคุณที่ทำธุรกิจการค้าได้เงินได้กำไรมากมีโชคลาภจากการติดต่อสื่อสารจากต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลหรือมีช่องทางในการที่คุณจะมีรายได้ใหม่ๆมีรายได้เสริมนะใครที่ขยับมองหาอาชีพเสริมลงมือเลยพื้นฐานดวงใครมาดีมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ตั้งตัวได้เลย ชีวิตคุณจะมีความราบรื่นมากขึ้นอะไรที่เคยติดขัดจะกลับมาคล่องตัวใครที่มีหนี้มีสินอยู่นะมีโอกาสที่คุณจะได้ปลดภาระนะปลดเปลื้องหนี้สินลงได้ได้สบายตัวได้เบาตัวสักทีหนึ่งมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเรื่องของโชคลาภจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาที่มิถุนควรจะลงหลักปักฐานสร้างตัวสร้างฐานะได้นะแต่ว่าในเรื่องของรายจ่ายคุณก็ยังมีอยู่เพราะว่าเสาเจ้าเรือนมรณะยังเล็งอยู่ที่ภพการเงินของคุณ อาจจะเป็นรายจ่ายที่ผูกพันระยะยาวเช่นคุณอาจจะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆซื้อบ้านซื้อรถหรือเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยความไม่สบายอะไรแบบนี้นะหรือมีค่าใช้จ่ายจิปาถะเข้ามาก็ดูนิดนึง ในเรื่องของความรัก ดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิจรเป็นเกษตรอยู่ในภพการงาน เจอคนรักคู่ครองในที่ทำงานในแวดวงการทำงานของคุณนะ หรือว่าคุณไปติดต่อเรื่องการงานแล้วเจอกัน ดาวปัตตนิเป็นเกษตรนะ ตำราบอกมีโอกาสที่จะได้เจอคู่แท้คู่บุพเพ คู่ที่มั่นคงในความรักนะ คู่ที่หนักแน่นต่อกัน คนที่เข้ามาในปีนี้เป็นคนที่เอาการเอางาน มีความรับผิดชอบ ค่อนข้างมีฐานะทีเดียว ไม่ว่าคุณจะเพิ่งพบเจอกัน หรือคุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว ความรักของคุณในปีนี้จะเป็นความรักที่ส่งเสริมกันและกันนะ สนับสนุนเป็นที่ปรึกษาเกื้อกูลกัน หรือคุณอาจจะมีการทำธุรกิจการงานร่วมกับคนรักคู่ครองของคุณก็ได้ ส่วนคุณที่คบหาดูใจกันมา มีโอกาสที่จะลงตัวเป็นครอบครัวนะ แต่งงานแล้วก็โฟกัสช่วยกันทำมาหากินสร้างตัวสร้างฐานะสร้างครอบครัว ต้องถือว่าเป็นเรื่องดีๆของชาวมิถุนในปี 2565 นะ ค่อนข้างที่จะดีขึ้นในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินและในเรื่องของความรัก นี่คือภาพรวมของชาวมิถุนในปี 2565 ขอให้คุณมีความสุขมากๆตลอดทั้งปีเลยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า